ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาตามตัวเลขพญานาคนะครับอืมเพิ่นฝันดีเพิ่นถูกมาสองสามงวดเพราะฉะนั้นตามพงเลยครับว่างวดมื้อนี้เพิ่นฟันธงตัวไหนครับ
เลขเนี่ยเฮายังคือเก่าบ่ แล้วเพิ่นว่าเพิ่มมาสี่สี่หกว่าซั่น
เพิ่มมาสี่สี่หก
เพิ่มมาแม่น สี่หกหก
สี่หกหก
แม่น
ห่วยเพิ่มเป็นเลขเบิ้ลมาบ่หมายถึงเลยเพิ่มเลขสามตัวแม่นบ่
เออ เพิ่มเลขสามตัวแต่ว่าเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นฝันเห็นนั่นปู่ใหญ่แหมคือจั่งปู่พิบูลนี่ล่ะ
เอา
พระพุทธอันพระพุทธรูปบักใหญ่หนึ่งสูงเท่ากันกับปู่พิบูลแต่เราบอกว่าบ่แม่นปู่พิบูลดอก
อืม
พอไปบอกแล้วว่า เลขอันตัวนั้นน่ะเขาล็อกเด้อว่าซั่นเขาสิบ่ให้ออกว่าซั่น
เลขตัวใดล่ะ
เลขตัวที่เพิ่นให้มาที่แรกน่ะหนึ่งหยังก็หนึ่งหกแปดนะ
โอ้หนึ่งหกแปดบ่ให้ออก
เพิ่นเลยว่ามันสิออกเลขเบิ้ลว่าซั่นเพิ่นเลยซี้ไปใส่ร้านพระว่าซั่น
อืม
มันมันมีสี่หกหกแล้วก็เก้าหนึ่งเพิ่นเลยว่าเก้าหนึ่งน่ะมันอยู่คือเก่าเด้อว่าซั่น
โอ้เก้าหนึ่งยังคงที
แม่น
สี่หกทั้งเบิดทั้งมวลนี่เพิ่นให้เลขไว้จากตัวแล้วทั้งเบิดเลขเพิ่นตั้งแต่เลขไปบวงสรวงบวงเสียงอีหยังนี่แต่ก็ เลขเพิ่นโดยมากมันเข้าเลขเลขหยังกันเนี่ยนี่เข้าเลขจุดธูปบ่หรือเข้าเลขฝันหรือเข้าเลขหยัง
บ่เขาเขาเรียกเพิ่นฝัน เขาเรียกเพิ่นฝันส่วนมากนะ
โอ้ปกติที่เข้าเลขฝัน
แม่น
สุงวดนี่ฝันได้เปลี่ยนจังซี่บ่
บ่ทุกทุกงวดน่ะฝันแล้วก็คือฝันเลยว่าซั่นนะว่าบัดงวดนี้เมื่อคืนมันฝันเห็นปู่ว่าซั่น
เพิ่นว่า อืม
ปู่องค์บักใหญ่หนึ่งเท่ากันกับปู่พิบูลเราเลยเลยถามว่าเป็นปู่พิบูลบ่บ่แม่นดอกว่าซั่น
แต่ว่า
องค์องค์ใหญ่องค์งามสีทองว่าซั่นทองคักทองแน่ว่าซั่น ก็เลยว่าอ้าวบ่แม่นงวดนี้อ้ายสิโชคอีกบ่จักคือกันว่าซั่นแล้วว่าแล้วก็ฝันว่าระเบิดถูกเจ้าของหั่นล่ะ
อืม
อืม
จังว่านอนฟังอยู่ได้ยินเสียงเว้ากันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เอียงหูฟังอยู่
เว้ากันโทรไปหาเลา
อ้าวคือว่าเลขเปลี่ยนอีกเนาะว่าซั่นก็เลยฟ้าวออกมา ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งซั่นนี่
นี่เราเราพิมพ์มาบอกนี่เด้สี่หก สี่หกหกนี่
ใช่ล่ะ
นี่
โอ้แชทมาก่อนเลยก็เลยได้โทรซั่นบ่
แม่นก็เลยโทร
โอ้
เลยถามว่าอ้ายเลขตัวเก่าแม่นบ่เพิ่นเลยพิมพ์มาสี่หกหก
อืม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 
อืมเพิ่นก็เลยโทรมาบัดนี้
จากหนึ่งหกแปดเป็นสี่หกหก
อืมแต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งหกแปดก็บ่ต้องถิ้มดอกว่าซั่น
กระเทียมันหลุดมาติ
แม่น
เลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่ สรุปให้ เอฟ ซี ในคลิปนี้เนี่ยนี่ว่า มีตัวใดเนี่ยมีมีตัวใดเนี่ยเริ่มเริ่มจากเลขหยังสู่แนวหั่นล่ะ
เอาแต่เลขเพิ่นฝัน อืมไปดับ
ทั้งฝันทั้งเลขเพิ่นไปร่ำบวงสรวงบวงสรวงล่ะ
นี่ นี่เราโพสต์แล้ว
เออว่าเลยว่าเลย
ให้ซื้อเท่านี้ ถ้าสิซื้อน่ะ
<coughs> ฮะ
มีหนึ่งหกแปดแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็สี่หกหกเท่านั้นนี่
ตัวเพิ่นให้ซื้อแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าซุ่มซุ่มเลขธูปนี่คาเทียมันหลุดมาคาเทียเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัว
เพิ่นก็บอกว่าแล้วแต่แล้วแต่
อิหยัง
เอฟ ซี มักถ้ามักเลขธูปก็ซื้อแล้วแต่ว่าเราบ่อยากให้ซื้อหลายจังซี้นะย้าน เอฟ ซี ลงทุนหลาย
เลขธูปคืออิหยังก่อน
ศูนย์เก้าห้าบ่นี่เด้ในสมุดเดี๋ยวให้มึงจดไว้อยู่
อืมอืม
นี่
เดี๋ยวมึงก่อน
มันนี่เขาก็เอามาเพิ่มแต่สี่หกหก
เลข คือบ่เขียนเพิ่มแน่สันเขียนเพิ่มรวดทั้งใต้อย่าไปจับไว้แม่นบ่เห็นนี่
เอาล่ะเดี๋ยวเขียนก่อน
อืม เขียนเพิ่มสี่หกหกไว้นำ สี่หกหกแม่นบ่เพิ่นบอกสี่หกหกบ่หกหกสี่สี่
สี่หกหกเพิ่นเพิ่นว่าเลขที่เบิ้ลเด้องวดนี้ว่าซั่น
หกหกมีโอกาสเป็นไปได้อยู่
อืม
เนาะ
เพิ่นว่าเลขมันสิเบิ้ลว่าซั่น
อืม
เห็นบ่
อืม โอ้ยเกียบว่าโทรไปถามมือเลขออกตัวนี้
เนี่ย
สุเทียโทรโทรไปถามบ่อยแต่ละงวด
โทรมือเลขออกแล้วก็ได้แค่สองตัวนั้น
เมื่อเลขออกโทรไป โอ้สุงวดน่ะ
แต่งวด แม่นเมื่อคืนนี่ฝันเห็นปู่ว่ามาบอกตัวนี้ล่ะว่า
อืม
แต่ว่าเป็นปู่อ่ะ
แต่ว่าจักผู้ใด
แม่นบ่แม่นปู่พญานาค
เราก็บ่ได้เน้นว่าผู้ใดผู้ใดก็ย่าดอกว่าจะถือ
แม่น
ผู้ใดก็นั่นล้วน อันถือก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเบิดล่ะ
แต่แต่แต่เราบอกว่า เรามั่นใจที่สุดก็คือเก้าหนึ่งหั่นล่ะ
คือเก้าหนึ่งนี่มันใจแห้งแล้ว
แม่น
อืม
เพราะว่าเสี่ยงเก้าหนึ่งยามใดฝันดีตลอดว่าซั่น
อายุเราสามสิบสองปี
แม่น
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวสิสรุปให้ เอฟ ซี จังหน่อย อ่าเลขพญานาค <coughs> เลขพญานาคงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้า เลขตัวเน้นเล่านี่วงกลมไว้นะวงกลมไว้ใน เอฟ ซี สิได้มันเลขหลายตัวแล้ววันนี้ เอฟ ซี สิสับสน
ตัวนี้เนาะ
อืม
เก้าหนึ่งเนาะ
อืมตัวเล่าเน้นตัวเล่าให้ซื้อนะ เออแต่ว่าแต่ว่า
อันนี้ลอง
<coughs> อืมแต่ว่าผู้ใดมัก จังไหนก็ว่ากันไป
ละไอ้ซื้อสามหางนี่ล่ะลูก
เอาเอาไม่เด้อ เอฟ ซี เด้อ เลขพญานาคงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้า อ่าเลขฝันนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเลขฝัน สุงวดที่ที่เขาก็คือเขาเลขฝันนั่นแหละอ่าเลขอ่าไอ้ที่เราฝันเกี่ยวกับพญานาคนี่ ทุกงวดที่ผ่านมาคือสามงวดติดมานี่ก็คือเขาเลขฝัน อ่า เลขธูปเราก็หกกระจุดนี่ละงวดงวดนี้งวดนี้ล่ะแม่นบ่เพราะว่าเราไปแก้บน
แม่
ไปแก้บนเลยจุดธูปน้ำกันหน้าเอาสั่น ก็เลย อ่าเอาเลข เอาธูปไปจุดเอาธูปไปจุดก็ได้ศูนย์เก้าห้านี่ ก็เทิงได้เงินนำไปเฮ็ดบุญนำมองเพิ่น ไปบนไปบานไว้นี่ละ ยอดเงินยอดผ้าป่าก็ได้เก้าห้ากับเก้าหก ยอดผ้าป่าน่ะมันเป็นตัวเลขชุดเดียวกันนะครับเก้าห้าเก้าหกนี่นะ ผู้ใดที่ไปตัดเป็นสามตัวก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เออ มานี่ ในส่วนเลขอายุเราก็สามสิบสองปีนะครับ ส่วนหกศูนย์สี่นี่อันนี้คือ บ่เกี่ยวดอกพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เขียนไว้ซื่อ อันนี้ผู้เขาเจ้าถือเขาเจ้าไปร่ำถวาย อ่า ถือแล้วไปร่ำถวาย ปู่ก็เลยเขียนไว้นำซื่อๆที่จริงตัวหกศูนย์สี่นี่ก็ผู้ใดสิแนมไว้ก็บ่เป็นหยังเขียนลงไว้ให้แนม นี่แหละครับตัวตัวเลขฝันแท้ๆนี่คือ ฝันเนี่ยหนึ่งหกแปด อ่าและเลข สองตัวก็คือยังคงที่เก้าหนึ่งเพิ่มเพิ่มมาเมื่อนี้ล่าสุดนี่ก็คือสี่หกหก อ่า เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าจังไหนก็เอาเอาเอาลงในดอกอันนั้น
ฝันเห็นน่ะปู่ใหญ่ว่าซั่นพระพุทธรูปใหญ่ๆสูงใหญ่เท่ากันกับปู่พิบูลเลยเลย
พี่บุญพี่บุญรักนี่
แม่น เอฟ ซี เคยมาเห็นปู่อ่าวัดพิบูลรักบ่วัดพระแท่นนี่เพิ่นว่าใหญ่นั่นล่ะแล้วก็องค์สีทองงามงามว่าซั่น
อืม อืม
มาบอกในความฝันว่าเลขตัวนั้นน่ะเขาล็อกว่าซั่นเขาล็อกไว้เด้อว่าซั่น มีแต่ว่าเขาล็อกไว้บัดนี้แต่ว่าเก้าหนึ่งน่ะมันน่าจะยังอยู่
หมายถึงล็อกล็อกออกถึงล็อกบ่ให้ออกหูเว้าแล้วก็ได้ต้องมองในสองแง่สองงามนี่
แต่บ่ฮู้คือกัน แม่นแต่แต่เราก็ว่าก็ซื้อไว้นำแน่มีแต่เรามีแต่บอกว่าเขาล็อกไว้แล้วตอนนี้ว่าซั่น
อืม อืมนั่นบ่ออกดอกว่างสันบ่
บ่ฮู้ว่าออกหรือบ่ออกแต่ว่าล็อกไว้แล้ว
โอ้เราบ่ได้มา อืมเขาล็อกไว้แล้ว
แม่นเขาล็อกไว้แล้วเลขตัวนี้ว่าซั่น
อ่า
บัดนี้อั่น บัดสิไปมาบึดหนึ่งบัดสิไปไปซี้ใส่ร้านพระเลาว่าซั่น ว่าเลขวันนี้มันสิเป่าเด้อว่าซั่น
อืม
ซี้ไปเบิ่งก็มีสี่หกหกแล้วก็เก้าหนึ่งคือเก่าว่าซั่น
โอ้เก้าหนึ่งข้องทีโอ้เก้าหนึ่งแม่นแล้วโยมบัน
แม่น อืม
อ่าแต่ว่า สี่หกหกนี่ก็ต้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าเลขว่านี้สิเป่าก็มีโอกาสเป่าอยู่ดอกเพราะว่าเลขกำลัง
สี่
อ่ากำลังหลายๆหม่องที่ที่มานี่เนาะหลายๆสูตรหลายๆเลขคำนวณนี่เพิ่นบอกว่าเลขวันนี้มีโอกาสสิเป่า อ่าผู้ใดมักเป่าก็ลองซื้อเบิ่งเป่ามันก็ดีนี่ล่ะความหมายมันบ่ได้ต้องกลับเนาะ
แม่นลงทุนหน่อย
เอาลงทุนหน่อยเนาะ หกหกบ่ต้องกลับหกหกเนาะ
แม่น
แม่นบ่ซั่น ตัดซื้อสองตัวแล้วเลยสี่หก กับอ่ากับหกหกตอนนั้นแหละกันว่าเลขสี่บ่มากก็บ่เอาล่ะ
เออ
เนาะ
แม่นหนูก็ฝันนี่ฝันว่าเลขออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือกัน
ฝันคือกัน
แม่น
สุงวดงวดก่อนนี่ที่ถือหลายๆฝันบ่ซั่น
ฝันฝันว่าได้อั่นแจกขนมคนนี่
หมายถึงว่าซื้อเลขแล้วเนี่ยได้เลขเพิ่นมามาซื้อถิ่มไว้แล้วเนี่ย
เออ
ฝันบ่
ฝันว่าได้แจกขนมคนงอมแล้วหนึ่ง
งวดก่อนน่ะ
แม่นแจกของ
งวดนี้ฝันวางไหนฮะนี่
ฝันว่าอั่นเขามาห้องบอกเลขออกแล้วเด้อหนึ่งเก้าลางพากันเฮแตกตึมตึมอยู่ว่าเอาถือแล้วห้องของไว้แล้วเก้าหนึ่งวันนี้เหลือบนว่าซั่น
อืม
อืม
บ่ได้แจกอิหยังไผบ่งวดนี้
บ่ แล้วก็ฝันเห็นงู เอางูใส่ตะคุมาว่าซั่นงูเหลี่ยมเหมือนยกคออยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
แสดงว่าเลขเพิ่นสิเข้าแล้วล่ะบ่ต้องอันนี้ล่ะเข้าแล้วเลขเพิ่นน่ะ
เข้าแล้วเนาะมัน
แม่น
จะลองเบิ่งลองเบิ่งจะลองเอาไป อ่าหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเบิ่งเด้อผู้กำลังเบิ่งคลิปนี้ก็ได้แอดก็บ่ได้นำเสนอว่าต้องให้ไปเมียนทางใส่น้ำกันนี่บ่แม่นนี่ กะเทียเลขออกมาหงายหลังพระกว่าตีลังกากับหลังก็บ่ไหวนี่ อันนั้นก็ให้ ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้มีความถูกแล้วก็มีความบ่ถูกนี่มันก็ทอกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ใส่สติดีๆเพราะว่า
แม่น
แต่ผู้ซื้อ ถูกนี่ก็บ่ได้ว่าสิมั่นใจมั่นใจเด้แต่ละงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มั่นใจแต่ก็สั่นถูกนำเพิ่นสามงวดแล้ว
เนี่ยในงวด
เพิ่นให้มาซุงวด แต่ว่าเฮาว่ามั่นใจเกิดความบ่มั่นใจเพราะว่าโอ้ยเลขตั้งร้อยตัวเนาะมันสิมาออกก็ดอกกระเดียเนาะ ก็เลยเกิดความบ่มั่นใจก็เลย โอ้ยคันมั่นใจปานนั้นมันก็บ่ถูกละซ้ำนั่นมันก็สิถูกหลายกว่านั้นพุ่นล่ะ
เอางวดนี้ก็ลองเบิ่งหนึ่งหกแปดก็งามเนาะ เนี่ยหกอ่าหนึ่งหกแปดนี่ เขาล็อกไว้แล้วก็อาจจะล็อกให้ออกก็บ่จักแล้ว
เออก็เป็นไปได้เบิ่งเอายกขึ้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่งถิ่มท้ายคลิปไว้นะ
แต่ว่าเราว่าเขาล็อกไว้แล้วเลขตัวนี้ว่าซั่น
อืม เอาบัดนี้สิเว้า ย้ำให้ฟังเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เพิ่นได้หนึ่งหกแปดมา อ่ากับเก้าหนึ่งมาเป็นเลขฝันเนี่ย บัดนี้ เมื่อคืนนี่ล่าสุดนี่มันคือมื้อนี้มื้อ เลขออกนะมื้อนี้มื้อเลขออกนะเมื่อคืนนี่เพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่า อ่าเลขหนึ่งหกแปดเนี่ยเขาล็อกไว้แล้ว ว่าสั่นในฝันนะครับ อ่า บัดนี้คนที่มาบอกเนี่ยนะครับบัดที่ไปก็เลยซี่ใส่ ใส่ใส่หยัง
บ้านพระ
ซี่ซี่ใส่ห้านพระอยู่ห้านพระมีเลขสี่หกหกอยู่กับเก้าหนึ่งอยู่
เนี่ย เก้าหนึ่งเนี่ย
นั่นก็แสดงว่า อ่าเลขสี่หกหกนี่เพิ่มมาใหม่ อ่าเลขเก้าหนึ่งยังคงที่
อืม
วันต่อไป
เพิ่มเป็นสี่หกหก
อ่า เนาะ อ่าเอาซ้ำนั่นตั้งตัว ความฝันก็เป็นอีหยังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อแม่พ่อพี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆเด้อครับ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันเนาะครับเลขพญานาคเพิ่นเปลี่ยนแปลงมาตัวหนึงครับมีเพิ่มมาสี่หกหกว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องก็ไปเสี่ยงไปฝันมึงนะครับมื้อนี้มื้อหวยออกสิทันบ่ทันกับพี่น้ามึงเอาเด้อครับเด้อ ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งเทียมแม่นความฝันของเพิ่นคันบ่แม่นก็ถือว่า ผ่านไป ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไปให้พี่น้องร่ำๆรวยทุกท่านทุกคนครับปีใหม่เข้ามาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ